สำหรับเจ้า NISSAN Almera หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ มาในราคาสุดคุ้มเพียง สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นครับ ลูกค้าจะได้ผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น พร้อมโปรโมชั่นขับฟรีอีก สาม เดือนครับ สวัสดีครับ และวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะกับผมแอดมินไฟครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อาระยะยนตรกิจสาขาอุบลแยกในเมืองนะครับ และวันนี้นะครับแอดมินไฟนะครับภูมิใจนำเสนอสำหรับเจ้ารถเก๋งนะครับ ราคาประหยัดประหยัดนะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า NISSAN Almera หนึ่งจุดสอง อี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามาในราคาสุดคุ้มเพียง สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทนะครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยชมคลิปนะครับ ก็สามารถไปกดติดตามได้ที่ Facebook Fanpage รถมือสอง อาระยะยนตรกิจได้เลยนะครับ ให้เป็นกำลังใจกับแอดมินไฟทำคลิปต่อๆไปด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มชมเจ้าคันนี้พร้อมกับแอดมินไฟกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมเจ้า NISSAN Almera คันนี้กันเลยนะครับ เริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ สลับกับสีดำนะครับ พร้อมกับโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ตัวนี้อ่า หน้าตาก็จะสปอร์ตสปอร์ตหน่อยอย่างนี้นะครับ อ่า นะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ multi-reflector ฮาโลเจนนะครับ อ่า พร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้ใสๆเลยนะครับ โอเค ชมในส่วนถัดไปนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นล้อกระทะเดิมโรงงานพร้อมฝาครอบนะครับผม อ่า พร้อมใช้งานเลยนะครับ ถัดขึ้นมานะครับ ตรงที่แก้มข้างนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ อ่า กระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ อ่า มือจับตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบโครเมียมนะครับผม นี่เลยนะครับ เดิมๆทั้งคันนะครับ คันนี้นี่สวยกิ๊บเลยนะครับ มาชมกันที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านหลังเองนะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับ อีกสามจุดด้วยนะครับ ด้านหลัง เตือนขณะถอยนะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปชมในห้องโดยสารกันบ้างครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มดูกันที่แผงประตูก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ สะดวกสบายแน่นอนนะครับ ปรับกระจกข้างก็แบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ อ่า นี่นะครับ สภาพนะครับ ภายในห้องโดยสารนี้ต้องบอกว่ากริบกริบเลยนะครับ มาพร้อมกับเบาะผ้านะครับ ระบายอากาศได้ดีนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ ก็จะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ ฟังก์ชันนะครับ เครื่องเล่นนะครับ จะเป็นเครื่องเล่นเสียงเดิมโรงงานนะครับ รองรับ ซี ดี วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ ถัดลงมาครับ ก็จะเป็นแอร์แบบระบบแมนนวลนะครับ ปุ่มใหญ่ปรับใช้งานง่ายนะครับ มาพร้อมระบบส่งกำลังนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้ อ่า นี่เลยนะครับ สภาพน้องป้ายแดงมาก เดี๋ยวเราดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างครับ อ่า ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ Almera นี่ขึ้นชื่อว่าภายในห้องโดยสารกว้างอยู่แล้วนะครับ legroom นี่เขาจะเหลือเยอะมากนะครับ headroom นี่ก็ไม่ติดแน่นอนนะครับผม สภาพใหม่ๆเลยนะครับ มีพนักพิงแขนให้ด้วยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายครับผม อ่า คันนี้นะครับ มาในราคาสุดคุ้มด้วยนะครับ เพียง สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นของเจ้าคันนี้กันเลยครับ
ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้า NISSAN Almera หนึ่งจุดสอง E เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับแอดมินไฟขายอยู่เพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ลูกค้าจะได้ผ่อนอยู่เพียงแค่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ และสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ พร้อมโปรโมชั่นขับฟรีทันทีอีก สาม เดือนนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรายังมีรับประกันหลังการขายนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์ให้นาน หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เองเราก็รับประกันให้อีก หก เดือนเต็มๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ รถมือสอง อาระยะยนตกิจนะครับ ที่ขึ้นทางด้านล่างนี้นะครับ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ทางช่องทาง YouTube นะครับ รถมือสอง อาระยะยนตกิจเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้แอดมินไฟคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ